กรุงเทพปลายทาง
สองหนึ่งหนึ่งครับ
ผู้โดยสารที่มีความ
กรุงเทพตะพานหิน
ส่งมาที่สาระ
อ่า
ขึ้นขบวนที่เรียบร้อย
ดีเซลสี่ศูนย์ห้าศูนย์ครับ นะ
ขบวนรถนี้ออก
รถตะพานหินครับดีเซลสี่ศูนย์ห้าศูนย์ จี อี เค คันสุดท้ายฮะ
ท่าเรือท่าสอง
กำลังจะออกภาชีครับ รถช้ามาสิบนาทีนิดๆนะฮะ ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ เอาละฮะ ออกแล้วฮะสองหนึ่งหนึ่ง ไปแล้วขบวนสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหินครับวันนี้พ่วงมาห้าคันนะครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์นำไปแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ไปแล้วมุ่งหน้าสู่หนองวิวัฒน์ท่าเรือบ้านหมอหนองโดน นะ เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านทุกเส้นทางสวัสดีครับ